สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาแชร์วิธีการปอกทุเรียนกันครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงหน้าทุเรียนแล้วนะครับ เราก็เลยจะมาแชร์วิธีการปอกทุเรียนแบบง่ายๆกันครับ เผื่อเวลาใครอยากทานทุเรียนแล้วไปซื้อทุเรียนเนี่ยครับ บางทีทุเรียนยังไม่สุกได้ที่นะ เราก็ต้องรอใช่ไหมครับ แต่เกิดเราปอกเองเป็นอ่ะ เราก็ซื้อมาทั้งลูกแล้วก็ปอกเองก็ได้ครับ นี่ก็จะทำให้เราได้ทานทุเรียนอร่อยๆถูกใจเราเลยครับ อย่างทุเรียนที่ผมมีมาวันนี้ครับจะเป็นทุเรียนหมอนทองครับอันนี้ก็ทุเรียนต้นฤดูเลยนะครับ เพิ่งเริ่มทยอยออกมา ก็ให้เราเตรียมอุปกรณ์ครับ อย่างแรกก็จะเป็นถุงมือครับ ใช้เป็นถุงมือที่เป็นถุงมือแบบถุงมือผ้าแล้วก็มีอีกด้านนึงเป็นยางนะครับ เป็นค่อนข้าง safety ดีนะ หาซื้อได้ตามร้านเครื่องมือช่างครับ คู่หนึ่งก็ไม่กี่สิบบาทครับ ราคาไม่แพง แล้วก็ที่สำคัญคือมีดครับ มีดที่เราใช้ปอกทุเรียนนะ เราพยายามเน้นที่เป็นมีดเล็กแต่ว่ายาวครับ เนี่ยไปมีดค่อนข้างยาวนะ กะว่าเวลาที่เราหั่นทุเรียนแล้วสามารถทะลุไปถึงตรงกลางไส้ทุเรียนได้นะครับ เนี่ยให้มันยาวกว่าตัวเนื้อทุเรียนครับ ความหนา จะได้ปอกได้ง่ายนะครับ แล้วก็มีดให้เลือกเป็นมีดที่มีความหนานิดนึงนะครับ ค่อนข้างแข็งนิดนึง แล้วก็คมๆครับ แต่ว่าเล็กนะ จะทำให้เราปอกทุเรียนได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ ก่อนอื่นก็ถุงมือครับ อันนี้ safety ก่อนเลย แต่ใครจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะ เพราะว่าทุเรียนหนามจะคมพอสมควรเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่ม ปอกกันเลยดีกว่า ก่อนที่เราจะเริ่มปอกครับ เราก็เลือกดูพลูที่ สวยๆก่อนเลยก็ได้นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยพลูนี้ใหญ่แล้วก็สวยครับ ให้เราสังเกต ร่องนะครับ เนี่ย ร่องพลูอยู่ตรงนี้ครับ เป็นเส้นเนี่ย สองด้านเลย ให้เราผ่าไปที่ร่องก่อนเลยนะครับ แกะเอาเนื้อออกมาเป็นพลูๆเลยเนี่ย เวลาผ่าก็เจาะลงไปให้ ทะลุไปถึงแกนตรงกลางเลยนะครับ แล้วก็ผ่า เห็นไหมผ่าให้มันตามร่องไปครับ อย่าให้โดนเนื้อทุเรียนนะครับ การที่เราใช้มีดเล็ก เพราะว่ามีดจะสามารถบิดโค้งตามเส้นของ ร่องทุเรียนได้ครับ ถ้าเกิดมีดมันง่ากว้างเกินไปมันจะบิดไม่ได้ครับ เจาะไปให้ถึงตรงกลางเลยนะครับ ตอนแรกอาจจะเจาะยังไม่ต้องถึงกลางดีก็ได้ครับ แล้วเดี๋ยวเราผ่าไปเรื่อยๆก็ได้ครับ จะได้ไม่ไปโดนเนื้อฝั่งตรงข้ามนะ อีกข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับ เจาะตามร่องไปเหมือนกันเลย เวลามาถึงตูดทุเรียนต้นตรงนี้ครับ ตรงที่เป็น จุดรวมกันเนี่ย แล้วก็เจาะลงไปเลย ให้ชนกัน แล้วก็ทุเรียนถ้าเกิดแก่จัดนะครับ เราสามารถปาดตัวตรงนี้แล้วก็จะเห็นเป็นเส้นร่องได้ครับ เราสามารถฉีกได้ตามพูเลยมันจะฉีกกลางพูอย่างนี้ได้เลย แต่เกิดทุเรียนแบบกำลังกินอย่างเนื้อกรอบนอกนุ่มในอย่างเงี้ย มันจะฉีกไม่ได้ครับ เพราะว่ายังไม่แก่จัดขนาดนั้น ถ้าเกิดฉีกได้นี่แปลว่าสุกจนนิ่มแล้วครับ นี่ก็แล้วแต่คนชอบทานนะครับ ชอบทานสุกนิ่มขนาดไหน เนี่ยเวลาผ่าเราก็สังเกตดูถ้าเกิดตรงนี้ยังติดอยู่เราก็ จิ้มมีดลงไปครับค่อยๆเลาะลงไปก็ได้ครับใจเย็นๆ ปอกง่ายมากทุเรียน สามารถทำได้ทุกคนแน่นอนครับจะได้ไม่ต้อง เสียเวลาไปยืนต่อคิวรอซื้อให้พ่อค้าปอกให้นะครับแล้วก็เราจะได้ความสุกตามที่เราต้องการเลยถ้าเกิดเรา ซื้อมาปอกเอง แต่ข้อเสียก็มีนะครับสำหรับการซื้อมาปอกเองเพราะว่าทุเรียนที่ยังไม่สุกดีอ่ะเวลาที่เราซื้อมาแล้วอ่ะน้ำหนักจะเยอะกว่าทุเรียนที่สุกได้ที่แล้วครับเพราะว่าทุเรียนจะคายน้ำเยอะนะเวลาที่เขาสุก น้ำหนักหายไปเยอะพอสมควรเลยนะครับเป็นขีดเลยล่ะ ก็ได้ข้อดีข้อเสียคนละอย่างครับ พอเรา ปาดไปถึงตรงกลางได้เราก็สามารถ ฉีกเอาเนื้อทุเรียนมาได้ครับแล้วก็ กรีดให้ทั่วเลย เท่านี้ครับเราก็จะแหวกออกมาได้1พลูแล้ว คราวนี้เราจะสามารถปอกทุเรียนได้ง่ายเลยครับ นะครับก็ให้เราสังเกตกลางพลูครับมันจะมีร่องกลางอยู่มองง่ายๆเลย ร่องกลางเนี่ยแล้วก็ กรีดตามร่องกลางได้เลยครับ เวลากรีดตรงนี้ก็เบามือแล้วนะครับเพราะว่าขึ้นอยู่กับความหนาของเปลือกทุเรียนด้วยถ้าเกิดเปลือกหนาก็ต้องกรีดลึกหน่อยเปลือกบางก็กรีดนิดเดียวก็ทะลุแล้วครับ สิ ว้าว ทุเรียนแบบเลยครับเนื้อกำลังดีเลยกรอบนอกนุ่มในอย่างนี้แน่นๆเลย ถ้าเกิดทุเรียนห่ามหน่อยเวลาปอกมันจะไม่เราไม่สามารถบีบร่อนออกมานี้ได้นะครับให้เราปาดตรง เนี่ยครับด้านที่ติดกับเปลือกนะช่วยนะครับ แต่เกิดใครทานนิ่มหน่อยถ้าเกิดมันแก่จัดเรานิ่มแล้วอ่ะตรงนี้ไม่ต้องปาดเลยนะครับเพราะว่าเราสามารถบีบร่อนออกมาได้เลยแต่อย่างเงี้ยผมจะทานแบบกรอบนอกนุ่มในครับก็จะต้องหามๆนิดนึง ก็ปาดตรงนี้ช่วยครับจะได้ แกะเนื้อออกมาได้สวยแล้วก็ง่ายขึ้นครับ ปาดให้ถึงแบบ ให้หลุดตรงเม็ดเลยครับในตรงนี้กรีดช่วยนิดหน่อยก็ได้ skill ที่คนชอบทานทุเรียนควรจะมีติดไว้เลยนะครับปอกทุเรียนเนี่ย เสร็จแล้วก็บีบออกมาได้เลยก็จะได้เป็นเนื้อทุเรียนที่สวยงามน่าทานแล้วครับ นี่ก็ ทำเหมือนกันเลยนะครับปอกออกมาเป็นพลูๆก่อนเลยจะได้ปอกได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ ง่ายไหมง่ายเลย นี่เดี๋ยวผมแกะออกมาให้เป็น พลูๆให้หมดก่อนเลยครับแล้วเดี๋ยวค่อยแกะเนื้อทีเดียว พอได้เป็นพูเสร็จแล้วก็ แกะเอาเนื้อในออกมาได้เลยนะครับ สวยงามมากครับ พูใหญ่น่าทานมาก ตอนนี้แหละครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วสิ ปอกง่ายมากครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวก็ได้ทานทุเรียนอร่อยๆแล้วครับ ก็ลองนำไปหัดทำตามกันดูนะครับ วิธีการปอกทุเรียนไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ